สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับ วันนี้เราไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องท้องผูก ท้องผูกได้ยังไง และต้นเหตุแท้ๆของเขา พร้อมกับการป้องกันเนี่ย วันนี้มาเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับท้องผูกคือการที่เราถ่ายอุจจาระน้อยเกินไป แต่ละวันแต่ละวันนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่ถ่ายอุจจาระได้ถึงสามครั้ง
อืม
ถือว่าค่าปกตินะครับ
ครับ
อาจจะเป็นครั้งละนิดละหน่อยครั้งละออดเหลวๆบ้างแข็งๆบ้างแล้วแต่แต่รวมๆแล้ววันละสามครั้งยังไม่ถือเป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปนานๆทีจนกระทั่งอุจจาระมันมีลักษณะที่แข็งเกินไป หัวขบวนใหญ่โตจนเกินไปนะครับอันนี้เกิดจากอุจจาระมีเนื้อที่ออกจะเหนียว
อืม
ซึ่งมักจะเกิดจากการที่กินพวกกลุ่มอาหารโปรตีน มากเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นของของพวกนี้ครับคือสิ่งที่มีปัญหาว่าส่วนประกอบของอุจจาระ มีผลทำให้เกิดอาการท้องผูกได้มากทีเดียว
อ๋อ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่เป็นคนท้องผูกนั้นเกิดจากการที่เรากินสัดส่วนของเนื้ออุจจาระออกมาแล้ว ไม่เหมาะกับการขับถ่ายขับเคลื่อน ก็เลยทำให้อุจจาระมันค้างอยู่มากจนเกินไปนะครับ
อ๋อ
การที่มีไฟเบอร์หรือเส้นใย ในเนื้ออุจจาระที่มากพอเนี่ยมีผลทำให้อุจจาระนั้น มีสภาพทางกายภาพที่พร้อมจะขับถ่ายออกได้โดยไม่ แข็งมากหรือเหนียวมากจนเกินไป ก็มีผลทำให้อาการท้องผูกนั้น หายไปได้ การที่รับประทานอาหารสัดส่วนอาหารที่มีความสำคัญต่อการที่จะเกิดอาการท้องผูกหรือเปล่าด้วยนะครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเกิดอาการท้องผูกแล้วเราสามารถแก้ได้สองวิธีใหญ่ๆล่ะครับคุณพ่อครับหนึ่งคือไปหาคุณหมอเลยเดี๋ยวคุณหมอมีวิธีการช่วยกัดจัดการให้ได้แน่นอน
<laughs>
แต่ก็ไม่ยั่งยืนเท่ากับการปรับวิธีการกินการอยู่ของเราเพราะว่ากอล์ฟเคยได้ยินมาเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยแหละเป็นคนพูดนะเขาบอกว่าการออกกำลังกายมี physical activity เหมาะสมเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีระบบการขับถ่ายที่เป็นปกติอาอุจจาระจะพร้อมจะไหลลงเหมาะสมเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากินผักผลไม้อย่างเพียงพอก็จะทำให้มีไฟเบอร์จำได้ไหมครับไฟเบอร์มีแบบละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำสองอันนี้สอดประสานกันไปฟอร์มตัวเป็นอุจจาระถ้ามันเหมาะสมจริงเรากินดีอยู่ดีในขนาดที่เพียงพอจริงอุจจาระนี้จะ ออกไปได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าเกิดว่ามันท้องผูกก็หมายความว่าอุจจาระมันไม่อยากจะออกไปฮะอาจจะเป็นความไม่พร้อมของเขามันเหนียวเกินไปมันแข็งเกินไปอย่างที่คุณพ่อบอกเสมอๆว่าถ้าเกิดเราไม่กินไฟเบอร์ไม่กินผักผลไม้มันจะไปทำให้
ครับ
อุจจาระแข็งเกินไปและไม่ยอมออกมันดื้อแน่นอน
อืมใช่ครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้อุจจาระนั้นมีส่วนประกอบที่เหมาะสม ง่ายนิดเดียวครับ เบื้องต้นข้าวเป็นอาหารที่คนไทยกินทุกวันทุกวันทุกวันทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ หาข้าวชนิดที่มันค่อนข้างจะมีเส้นใยเยอะหน่อย ตัวอย่างเช่น ข้าวซ้อมมือ หรือที่คนไทยเรียกว่าข้าวกล้องเนี่ยครับ
อืม ครับ
เป็นข้าวชนิดที่มีเส้นใยเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับข้าวขาวๆสวยๆที่เขากินกันประจำประจำ หาข้าวซ้อมมือทานบ้าง ถ้าจะได้เส้นใยที่เพิ่มพูนขึ้นมากมายเลย แล้วจะพบว่าน่าอัศจรรย์มากที่ขับถ่ายได้สะดวกเลยนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญ
อืม
รองมาก็คือผักผลไม้ที่เราพูดถึงแล้วนะครับ ให้ได้ปริมาณครึ่งหนึ่งของมื้อที่เรากินแต่ละมื้อแต่ละมื้อดูด้วยตานะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญรวมทั้งพืชผักผลไม้อื่นๆด้วย เช่น พวกถั่วนะครับ พวกลูกเดือยเหล่านี้ครับ ถ้ามีโอกาสก็หารับประทานบ้าง
อืม
เท่ากับการเพิ่มเส้นใยให้กับอุจจาระเรานั่นเองนะครับ
และในส่วนของถ้าเกิดว่าบังเอิญครับคุณหมอครับ เราได้มาเจอกันช้าไป มาฟังคุณหมอปัญญาพูดวันนี้มันสายไปแล้ว สายไปเสียแล้ว มันเป็นขึ้นมาแล้วครับคุณพ่อครับ ในกรณีที่เป็นแล้วท้องผูกถ่ายไม่ออกเลยครับคุณหมอครับ ในกรณีแบบนี้ทำยังไงดีครับ
แต่ชาวบ้านก็ก็ดูแลกันเองได้ระดับหนึ่งนะครับนะ เพราะว่ามันก็มีอาหารหลายอย่างที่ทำให้เร่งการขับถ่ายได้ ขณะที่ผลิตไปเป็นเม็ดๆเลย เช่นมะขามแขกไงล่ะ
อืม
ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ผลิตมาจากพืชมะขามแขก แต่มีแรงที่ช่วยในการบีบตัวร่วมด้วย ทำให้เราขับถ่ายมาได้ง่ายขึ้น แล้วก็มียาอีกหลายๆอย่างที่ช่วยในการขับถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกาก เพิ่มปริมาณน้ำในอุจจาระก็ตามแต่ ซึ่งทั้งหลายแหล่นี้จะใช้เมื่อเข้าตาจนละ เมื่อมันไม่ออกจริง แต่ง่ายสุดก็คือการปรับมื้ออาหารที่กินให้มีความเหมาะสม โดยสตาร์ทสตาร์ทจากการกินผักผลไม้ แต่ละมื้อให้ได้ครึ่งหนึ่งของจานที่เรากิน
ครับ อืม เรื่องราวนี้น่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องที่ผูกติดกันนะครับ ตั้งแต่ผลไม้มาไฟเบอร์ แล้วก็มายันท้องผูกเลย ทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ ป้องกันท้องผูกที่ดีที่สุดก็คือการกินไฟเบอร์ให้เพียงพอ แล้วทำยังไงไฟเบอร์จะพอกินผักผลไม้ครับ ต้นกำเนิดมันอยู่ตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราจึงร่วมรณรงค์นะครับ คนไทยครับกินผักครึ่งหนึ่งผักผลไม้นะครับ เอาให้เห็นได้ด้วยสายตาเนี่ยครึ่งหนึ่งอย่างอื่นๆอีกครึ่งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือเนื้อหาของอุ่นใจใกล้คุณหมอ Special ในวันนี้ติดตามนะครับ เรายังอยู่ในซีรีส์อาหารเป็นยากินยังไงให้อยู่ดีมีสุขนะครับ ติดตามครับครั้งหน้าว่าเราสองพ่อลูกมีอะไรมานำเสนอสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาจากกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ